ขอร้องหลายๆ
ปูเด้ปูเด้
ขอร้องหลายๆ
แถมโนดปูน่ะ ช่วยลายเดียวโอ้ยปูก็ทื่อๆนึงเบิ่งเลยปูก็คุดมา
อืม
ทิมลงไปเลยทั้งไม่ต้องไปแกะมากมาย
กิโล กิโลละโลได้ติ
เออโคะลงไปรถไม่ต้องไปแกะใส่ไปเลย
กิโลละเป็นครับขอบคุณ
โอ้ยตายเพื่อนเดียวมันเนี้ยเมื่อยมันเท่าเลย
อ้าวกลับไหมค่ะ นัว
เยอะๆค่ะ โอ้
อื
แซ่บหลาย
ม นัวไหมฮะ
อืม อืมนอนไม่นอนใส่เอ็ก
โอ้พอก่อนพอก่อน
คือเลยวะ น้ำตาลชูรส
อือหือ ตายแล้ว
หวานหน่อย
มีหน่อยแซบหน่อย มีหลายแซบหลาย
ปลายนิดนึง
น้ำปลาด้วยจ้าโอ้คักบาด
พอโอเค ใส่ถุง
ต้องเอาเราพอใจเราสัก.